ฉันไม่เคยรักใครไม่เคยติดต่อด้วยใคร อ๋อก็ให้เคยมี เดี๋ยวนี้เถอะนะจ๊ะ มีรักไม่ได้ ผิดประเพณี ผู้ชายรักผู้หญิงต้องไปติดต่อด้วย พ่อและแม่ ไปติดต่อด้วยเองก็เป็นการดูถูก และจีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสงวนเอาไว้ให้ใคร ต้องสงวนเอาไว้ให้ผู้ชาย แต่ว่าผู้ชายทำไม่ถูกต้องและจีจะ ให้เขาถือสิทธิ์อย่างใด แต่เสียดายเหลือเกินผู้ชายคนนี้สวยมากทีเดียว เสียนิดเดียวเท่านั้นละ เข้ามารักผู้หญิงไม่เป็นเรานอนหลับนี่จับโดนต้องนี้ ต้องอย่างนี้กูแล้วยังไงก็ไม่รู้ ถือว่าแก้วสามสีมีแก้วสามสีมีนี่นะ เสียไปแล้ว เมื่อเธอรู้สึกว่าเสียไปแล้วก็ตกลงใจเถอะนะเออไม่อยากจะตกลงใจไปนะ ให้พี่ไปจริงเหรอไปก็ไปเถอะนะ เอา เรารูปสวยรูปงามที่กล่าวมาแล้วเมื่อพูดซ้ำๆซากๆก็เป็นที่ระคายหูระคายปาก ฉะนั้นจะเดินทางเดี๋ยวนี้ ไปแล้ว ตัดเลยไอ้กิเลสร้ายเรื่องอย่างนี้กาโลกีตัณหานี่มันไม่ เป็นของปฏิกูลสูญเปล่า หลงมันไม่ได้หลงด้วยรสด้วยกลิ่นด้วยอาอย่างนี้ ไม่ได้แล้ว สืบวัดวาอารามไป ฝากตัวเป็นเทวสิทธิ์อาจารย์ท่านพ่อที่วัดโกนในหัวล้านหลุน เอารัศมีสีของพระพุทธเจ้าเข้ามาหุ้มห่อ สาบานต่อหน้าสถูปของรูปของสัมมาสัมพุทธเจ้า จะขอให้ขาดลมปราณลงในรัศมีสีเหลืองของพระพุทธเจ้าที่เข้ามาหุ้มห่อไม่สึกเป็นเด็ดขาด รูปหล่อๆอย่างนี้ผู้หญิงคนใดไปทำบุญสุนทานในวัดใครไปบาปพระแล้วก็ ด่าได้ต่อหน้าเลย บวชจริงบวชจริง ไม่บวชแล้วแต่ใครจะว่าอย่างไรต้องบวชสิ เมื่อเราจะไปบวชก็เราไม่ว่า หรือใครไม่ว่าเรา ผู้หญิงคนใดที่รูปหล่อๆเราสามารถที่ไปจามได้ เพราะผู้หญิงคนนั้นเคยต้มเราเราแพ้ใจจึงไปบวชเสีย หลงมันไม่ได้ เพื่อนไม่มีใครเชื่อนี่รูปถ่ายพาไปแล้ว ก่อนที่จะไปบวชแล้วก็พารูปถ่ายนี้ เอากรรไกรขี้เข้าไปดีเอาแต่หัวพอแล้วไปจ้าง ไอ้พวกกะหรี่ ถ่ายรูปเลยกาย อีกที แล้วก็ขี้บะท่อนตัวกะหรี่นั้นเอาท่อนหัว ของผู้หญิง ที่เราต้องการไปติดต่อเข้าและถ่ายอีกที แล้วเราก็เหมือนกันไปจ้างคนอื่น ทำให้ภาพที่มันคลาอุ้มแตง ไอ้ท่าอ่า หนุมานถีบเมฆ คูไก่ต้ม ทุกท่าทุกทางเราถ่ายเราทีหนึ่งเอาหัวเราไปต่อกับหัวคนโน้นคนหัวผู้ชายนั้นขี้ขี้ทิ้งแล้วถ่ายมาอีก เราบอกว่านั่นดูสิผู้คนนี้ เคยให้ความรักกับเราอย่างพอใจ แต่เรามารู้สึกได้ว่าเราไปพบกะลีซะแล้ว สตรีน่ะเป็นศัตรูต่อผู้ชายแล้วบวชซะไม่ดีกว่าหรือ คิดหงาย นั่นรูปถ่ายก็วางเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย ศึกษามาแล้ววิชาเอาไปใส่ เอาไว้ในอ่องน้ำที่ไหนซะแล้ว มือซนฉิบหายเก็บรูปถ่ายไปทำไมขออนุญาตต่อใคร ขออนุญาตต่อใจของตนเองและใช้มือขวาไปปลดออกมา กระเป๋ามันบอกเอาซ่อนเอาไว้ในกระเป๋า กางเกงก็ได้มันรับรองไม่สูญหายเมื่อกระเป๋าไม่ได้ขาด ไปบวชซะไม่ดีกว่าหรือ กูจะช่วยพวกเปล่ายังไงล่ะกูจะไปบวชนะ คุณ รูปถ่ายเอาคืนกลับมาแล้วนะ คุณ รูปถ่ายเอากลับมาตั้งเอ้วัดเอ่อ ตรงนี้นั่น ท่านชื่อไงก็ไม่รู้ วัดพังเทียก็ไปบวชได้ เลยไปทางนู้นก็ไปบวชได้ ไปบวชในสงขลาดีกว่า บวชสงขลาดีกว่ารูปถ่าย ไปบวชที่ไหนก็รูปถ่ายคืนมาแต่นะ คนดี สตางค์ติดกระเป๋ามาก็ไม่กี่มาน้อยนี่จะไปคิดการที่นานบวชในเวลากระทันหันแปดหมื่นนี่พอไม่พอเนี่ยแหมเท่าเก๋ ลูกเศรษฐี รูปถ่ายฉันเอาคืนกลับมา เอารูปถ่ายคืนกลับมาแล้ววัดก่อถ้ำสิแม่ชีมากจะไปบวชเหมือนกัน เราลองใจเข้าต่างหากรัก ผู้หญิงรักผู้ชายนี่ ยักคิ้วคนทีและก็เอากันเท่านั้นนะ เร็วทุกอย่างนี้เท่าหรือ วัดก่อถ้ำทีเยอะแยะไปบวชซะไม่ดีกว่าหรือ ทรัพย์สินเงินทองที่นี้ถึงแม้ว่าจะตกทอดอยู่ในกรรมสิทธิ์ของชาวลิมจีเมื่อลิมจีบวชแล้วกับบ้านเมืองนี้ทอดถิ่นถวายทาน เจ็บใจที่หมายกูไปบวชเป็นทีก่อถ้ำ บวชจริงๆนี่ไหนผ้าขาวนี่ก็มีแล้ว เอาหันติดกระเป๋าไปเท่าเท่าไหร่พาไปแก้วแหวนเทินต่อไม่ต้อง อ่าพาไปถอดทิ้งขว้างเอาไว้ที่นั้นใครพบก็แล้วแต่ ให้ทานคนมาพบไปเสียทิ้งไว้ตรงนั้นเสื้อผ้าทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากแต่ผ้าขาวที่จะพา ฉีกซะเลยเผาซะเลยสับซะเลยเอา ไปบวชวัดก่อถ้ำเออไปบวชจริงเนี่ยอย่างนี้ ดูมฉีกซะจริง ควันซะจริง ฉีกเผาซะจริงนี่นะครับเล่นจี ฉันลองใจเธอลองใจลองใจอะไรก็ไม่รู้วอนตั้งกี่คำแล้วไปบวชต้องดีกว่าหรือวัดก็ทำทีเดียว เราก็ไปบวชวัดก็ทำเหมือนกันเออ มาไปบวชวัดก็ทำแล้วเราอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างล่าง เวลามีโอกาสแล้วก็มานั่งคุยกับชีคิดติดต่อกันว่าจะหล่อรูปพระอย่างไร ทีนี้ก็บอกว่าต้องหาไอ้เหล็กทองแดงบ้างเงินบ้างทองบ้าง ในวันดีแล้ววันนั้นวันนี้หล่อกันแต่เราจะบอกนโยบายด้วยแม่ชีว่าเสียเวลาเปล่าๆไม่ต้องหล่อช่างกรุงเทพช่างกรุงเทพเอาเสียเวลาแม่ชีด้วยพระหล่อกันเองดีกว่า บวชจริงไปหาเนี่ย ต้องไปบวชอยู่วัดก่อทำอยู่ข้างบนนั่น ถ้าเราไปบวชอยู่ข้างล่าง อย่าไปบวชนะเดี๋ยวรำคาญวัดเขา ฉันไม่บวชแล้วค่ะไม่ไปบวชไปบวชไม่บวชถึงชีไม่ไปบวชก็พระไปบวชได้ไม่แปลกอะไรไปบวชถ้าจริงๆเนี่ยไปละไปละไปละนี่ฉันไม่บวชแล้วค่ะ ฉันไม่บวชจริงมาอย่าวอนนะ ชั่วโมงกว่าไปแล้วคิดดูสิอืม ไปบวชจริงพ่อผ่าเนี่ยแล้วก็ไปบวชเป็นชี บวชจริงหรือ ฉันบวชจริงเราก็บวชจริงฉันไม่บวชแล้วฉันก็ไม่บวชแล้ว ถ้าไม่บวชแล้วทำกันอย่างไร โอ้ย จูบทำไมเรา จมูกนั้น มันต้องพักผ่อนที่แก้มของเธอนี่ละ นะ ต่างคนต่างสมัครแล้วก็รักใคร เรากอดมาไหวแล้วแนบอก และสาว ในอะไรควักกึแกง อย่าเที่ยวเติมแล้วไล่อ้นมืออย่าสดแรงนะพี่นะ อย่าเที่ยวแยงแล้วเที่ยวจีก ลิ้นจีไอ ลองคำย้ำท่านและสาว ปีลองคำและย้ำท่านของเธอนั้นยังแกล้ง ปีย้ำแรงๆนำนมกรีด เด็กสาววีดดังเว้ย เศร้าพรักมือแล้วว่าเลยอย่าเลยใจอย่าควักกระยากระไม้แล้วแรงนัก น้องนี่ดักดูเดียม ว่าพี่สมัครและรักเจ้า อะไรที่จะมาเท่า ลิ้นจีสาวใหญ่ยัน สำหรับพี่กับน้องแล้วก็ไม่ต้องเตรียมตั้งพวกเมียเมื่อใดกัน ว่าความรักเลิกจางแบ่งปันไปมา ตั้งผัวเมียเมื่อได้กันความรักมันแรง ได้แบ่งปันไปมา ไอ้พระราชเวลน้องดิเวศ เกือบไกลถึงประเทศของไทย คงสมใจปรารถนา เมื่อตื่นนอนแล้วห่อหลวงต้องเบข้าง คำเวลารีตาบึงถึงโอสุวรรณ เห็นดวงแก้วเวว่ามารามเสีย เห็นดวงแก้วเววามแล้วรำซี่ เป็นโชคดีตัวข้าที่จะได้ผ้าพัน เลยห่อข้ามกำแพงด้วยแรงกุมพันถึงยอดปรางจันทร์ รีบไปปลดดวงกาเพื่อจะพาจน อำนาจแรงของไอ้พานราช ที่หอข้ามกำแพงเข้าไปนั้นเสียงโครมโครมครามครามเหมือนอย่างคว้าจะถล่มลงมา และใกล้เข้ามาทุกทีไอ้พานราชก็ภูมิใจ ที่จะได้แก้วไปยังพระนคร อาวังใน เมื่อเอื้อมมือไปใกล้ ดวงแก้วแล้ว ส่วนวาจาของไอ้พานราช เลยตะโกนออกไปว่า โว้ยพวกชาวเมือง หงสุวรรณ วินาทีต่อไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดินทางจากแต่พระนครหงสุวรรณและไปกราบลงแทบเท้าต่อหน้าพระพักตร์ ของไอ้พานราชในพระนครวังในเตรียมตัวเร็ว พานราชภูมิใจว่าต้องได้ดวงกลาแน่ ยอดปลางปราสาท ไอ้พานราชกำลังที่ใช้อำนาจบาดใหญ่กระทืบลงไปเสียงโครมโครมคลามคลาม โว้ยชาวเมืองรีบตื่นนอน แล้วต่อไปกูเองจะได้พาแก้วสามสีนำทางมึงมึงตามรัศมีสีแก้วเดินทางจากแต่พระนครนี้ไป ตายตายตาย สมเด็จพระเจ้ากรุงรู้แล้วหรือบางที ว่าเรามาเป็นชู้สาวของช่อลิ้นจีตายแล้วกูจะออกทางไหนกูจะไปที่ไหนโอ้ยตายแล้วลิ้นจีลาก่อน ลาก่อนนะจ๊ะ ถ้าหากพี่ไม่ตายที่ค่อยกลับมาใหม่นะน้องนะลิ้นจี ลาก่อน พระเจ้ากรุงหงสุวรรณตลอดถึงสมเด็จพระนาง เมื่อเห็นดวง แก้วลอยจากแต่ เขตกำแพงพระนครนี่แล้ว รีบประกาศชาวเมืองหงสุวรรณให้เดินทางไปอย่างด่วน โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูจะอยู่ที่ไหนให้ปลอดภัยโอ้ย รอบรอบยอดปรางปราสาท ที่แก้วอยู่นั้นพังไปหมด จำเป็นคืนนั้นชาวเมืองหงสุวรรณ นอนหลับไม่มีใครตื่น เงียบเหงาไปทั้งเมืองนครหงสุวรรณเหมือนอย่างกับเมืองร้าง ตลอดถึงฐาน ที่เฝ้ายามตลอดถึงตำรวจ หลับลืมกันไปหมดเลยในพระนครหงสุวรรณ ไอ้พานราชสุดที่จะส่งเสียง ให้ชาวเมืองตื่น เมื่อไม่เห็นใครตื่นแล้วก็เลย บายหน้าโฉมเข้าไปที่ยอดปรางปราสาทและที่ อาดวงกลา หรือดวงแก้วเพื่อจะได้ปลดภาพ ตามความต้องการของไอ้พานราช โอ้โอ้โอ้ มึงวังโลภและงบลาภว่าในแบบไม่คิด ถ้าคืนวันชีวิตแล้วว่าไหว คงจะได้ทุกใหญ่ เราเป็นผู้ตาแล้วข้าวยาง ต้องฆ่ามันตายไป และได้รู้แล้วที่ภาคข้องอยากผ่าน เลยประจำและนำทรัพย์จะพาลบไปนิเวศ เมื่อไปถึงประเทศแค่ประธาน แจ้งให้รถสวัสดิ์มาและก็สาเพศกัน แต่ลำบากพาเสียนมานไปเวียงวัง เอาเถอะ เอ๊ะเราจะเอาถอนตัวควักไว้บ้านใครสักทีพาแต่ถอนหัวไปได้พาไปส่งข้าวให้ลูกฟ้ามันรู้ จะควักถอนกายแล้วไหวผู้น้อยเพื่อจะพาถอนเสียนเข้าไป ในกรุงศรี นี่ดึกเสิร์ชคนก็พริบราบพลับโดยดี อ้อเห็นเกียงริบรีแล้วมุ่งไป ที่กันได้เลือน เมื่อยืนไกลแล้วข้ามั่ง เมื่อยืนไกลแล้วข้ามั่งความก็ปราศัย เอโคสนทนาแล้วสิ่งอะไร คำปลาไส้มันคนเทือน ไอ้ไรสักทีฮะแต่ก็แรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเห็นเห็นข้ามาอยู่ใต้ทุ่นไงที ถึงทีนี้เขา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 ว่ากันพันเพื่อเอง ว่าพันเพื่อ ไปโรงพักก็ไม่ชัดคาด ทำไมชัดคาดอะไรไปชัดคาดในอำเภอ ก็ตัดสินว่าพันเพื่อ ก็ถามว่า แต่ตัวเทไปนอนกับยิ่งนั้น ที่ราคากันเกมหนึ่งเท่าใด ใครๆตามใคร ก็ก็ก็ทำข้างข้างข้างชาย ชายยืนหนึ่ง มันนี่แรงคือยิ่งว่ามันไม่เบียร์นี่ ไอ้ชัดเจียวห้ากินพันนั้นแหละ ตกลงเกมยี่สิบบาทได้ไหน ตีหม้อจะแล้วไม่ให้เบียร์ เสร็จแล้วเนี่ยท่าเดียวว่าไปซื้อยากแต่ซ่องซ่อง ไอ้ลูกชัดมาเที่ยวลาดสด ฉันตามมาพบ อีเปรตแต่กูนอนแต่มึงมือได้อะ ไม่เชื่อไปตามเพื่อนยิ่งเลย พอมึงนอนแต่กูไม่ มึงบอกไม่เบียร์สักตังค์ กูให้มึงเล่นและไอ้ตัดบัวเออ มึงอย่าไปปิ้นกูพนี อืม ตำรวจว่าเดียวอ่ะมึงอย่าแล่งตัวอย่าแล่งบนนั้นตัวกำพิษอยู่เหมือนกันนั้น โซ่เพนี่ตัวโลไม้ก็ต้องการหลังกวาดตรงนี้
อะไรที่ขาดหีอะไร